สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอรีวิวนะครับ ตัวของ Venti Childe แล้วก็ Zhongli นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วก็ตัวไหนที่น่าจะกดที่สุดนะครับ ซึ่งผมบอกตรงนี้ก่อนว่า ทั้ง สาม ตัวเนี่ยผมมีผมมี Venti ซี หนึ่ง Zhongli ซี หนึ่ง แล้วก็ Childe ซี ศูนย์ เพราะฉะนั้นการรีวิวเนี่ยผมจะรีวิวโดยอิงจากประมาณทั้ง สาม ตัวนี้เป็น ซี ศูนย์ นะครับ เพราะว่าตัวของ Venti แล้วก็ Zhongli เนี่ยตัว ซี หนึ่ง ไม่ได้ส่งผลมาก เพราะฉะนั้นผมก็สามารถรีวิว โดยที่ทั้ง สาม ตัวนี้ความสามารถอยู่ในช่วง ซี ศูนย์ ได้นะครับ แล้วก็สาเหตุที่ผมพูดถึง สาม ตัวนี้พูดถึง Zhongli เนี่ยก็เพราะว่ามันมีข่าวลือว่า Zhongli เนี่ยจะ rerun ใน หนึ่งจุดห้า ค่อนข้างเยอะ ซึ่งผมก็คิดว่ามีความเป็นไปได้นะครับ สาเหตุก็มาจากว่าตอนนี้ตัว beta ที่หลุดมาใน beta เนี่ยเราจะมีตัวของยูล่ากับหยานเฟยเป็นตัวละครใหม่ยูล่าจะเป็นตัวละครห้าดาวนะครับ ก็ได้ไปแล้วหนึ่งตู้ ส่วนตัวหยานเฟยเนี่ยจะเป็นตัวสี่ดาว ซึ่ง มันก็ต้องมีตัวห้าดาวในตัวของตู้หยานเฟยนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่มีตัวใหม่เนี่ยมันก็ต้องเป็นตัวละครเก่า rerun ซึ่ง มันก็อาจจะเป็นตัวของคีหรือ Zhongli แต่เนื่องจากว่า หนึ่งจุดห้า เนี่ยจากคอนเทนต์ที่หลุดมามันจะออกไปในทางฝั่งเมืองลีเย่แล้วก็มันมีบอสใหม่ที่เกี่ยวข้องกับ Zhongli artifact ใหม่ที่เหมาะกับ Zhongli สายโล่นะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนก็คิดว่า มันน่าจะเป็น Zhongli มากกว่า ส่วนตัวแล้วผมก็คิดว่าอาจจะเป็น Zhongli สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แน่นอนว่านี่เป็นแค่การคาดเดาจากข้อมูลที่หลุดมาไม่ใช่ Official เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า Zhongli จะมานะครับ ต้องรอ Official ประกาศในช่วงประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์ก่อนที่ patch หนึ่งจุดห้า จะมานะครับ อันนี้คือเป็นแค่การคาดเดา ย้ำอีกทีว่าแค่คาดเดา แล้วก็ ผมจะไม่พูดถึงตัวของยูล่ามาก คือผมจะไม่รีวิวยูล่าเพราะว่าจากข้อมูลที่มีในตอนนี้เราพอรู้แค่ว่ายูล่าเนี่ยจะเป็นตัว damage หลักสายกายภาพ แต่เรายังไม่รู้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่า เพราะว่าข้อมูลเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ อาจจะมี buff อาจจะมี nerf อาจจะมีเปลี่ยนรูปแบบ skill ไปเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวละครไหนที่ผมยังไม่มีโอกาสได้เล่นกับมือ ผมไม่อยากจะใช้คำว่ารีวิวนะครับ ผมมองว่ามันค่อนข้างจะน่าเกลียดกับการรีวิวโดยที่ยังไม่ได้ลองเล่นตัวละครนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวของยูล่า ผมรีวิวไม่ได้ว่าควรเก็บเพชรรอไหมหรือเก่งหรือเปล่า บอกได้แค่ว่าเป็นตัว damage หลักสายกายภาพนะครับ ที่เหลือก็รอข้อมูลแล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินใจกันเองละกัน โอเค งั้นเรามาเริ่มรีวิวกันที่ตัวแรกก็คือตัวของ Venti นะครับ Venti เนี่ยเป็นตัวละครที่รวบดีที่สุดในเกม แน่นอนจุดเด่นเลยคือไม้ตายของ Venti เนี่ย รวบศัตรูได้ กว้างมากแล้วก็มีแรงดูดแรงรวบเนี่ยสูงที่สุดในเกมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอศัตรูตัวเล็ก เจอคอนเทนต์ศัตรูตัวเล็กๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Abyss ในโดเมนหรือใน world ก็ตาม ถ้ารวบได้ Venti จะโกงมากนะครับ แล้วนอกจากมันรวบได้เนี่ย ตัวพรสวรรค์ตอนเลื่อนขั้นสี่มันก็ฟื้นพลังงานให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมได้ทำให้เป็นตัวที่สามารถรวบได้บ่อย แล้วก็เพื่อนในทีมเนี่ยก็สามารถทำ combo อะไรต่างๆ ใช้ไม้ตายเนี่ยได้ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับ รวมถึงสามารถใช้เซตธาตุลม ซึ่งก็ลดต้านทานธาตุพวกไฟน้ำน้ำแข็งไฟฟ้าได้ลดได้แค่สี่ธาตุนี้นะครับ แล้วก็ตัวของ Venti เอง damage จาก skill แล้วก็ไม้ตายเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะแรงด้วย เพราะฉะนั้นถ้าบิวดีๆ ตัวของ Venti นอกจากเรื่องของการรวบการ support อะไรต่างๆ damage ก็แรงช่วยทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ Venti ก็มีข้อเสีย นั่นก็คือว่าถ้าคุณเจอคอนเทนต์ที่รวบไม่ได้ เช่นศัตรูระดับกลางระดับใหญ่ หรือเป็นบอสอะไรพวกนี้เนี่ย ประโยชน์ของ Venti จะหายไปเยอะมากๆนะครับ พอคุณรวบไม่ได้เนี่ย คือแบบจุดเด่นของ Venti ก็หายไป ซึ่งคุณอาจจะใช้ตัวธาตุลมตัวอื่นๆ อย่างเช่นตัวของซูโคสที่เอามาเพิ่มชำนาญธาตุได้นะครับ หรือจะเป็นตัวของจีนที่สามารถเอามาช่วย heal ได้นะครับ ถ้าในสถานการณ์ที่รวบไม่ได้ ตัวธาตุลมตัวอื่นจะมีประโยชน์กว่า แล้วอีกข้อเสียหนึ่งก็คือว่า Venti ไม่สามารถลดต้านทาน damage พวกแบบกายภาพธาตุหิน แล้วก็ธาตุลมได้นะครับ จริงๆ คือลดธาตุลมได้ถ้าคุณมีกลุ่มดาวสองกับหก แต่นี่คือผมพูดในกลุ่มดาวศูนย์ไง ก็ไม่สามารถลดต้านทานกายภาพลมกับหินได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่เหมาะจะเอาไปเล่นในทีมกายภาพนะครับ กับทีมหินคุณอาจจะรวบเพื่อทำ combo ต่อได้ แต่ถ้าศัตรูโดนรวบไม่ได้ก็แทบไม่มีประโยชน์อะไรกับทีมหินนะครับ ส่วนกับทีมลมก็อาจจะเอามาช่วยฟื้นพลังงานได้ โดยรวมแล้ว ถ้าให้จัดเป็น tier เนี่ย Venti ก็คือจัดว่าเก่งอยู่ใน tier ที่สูงที่สุดของเกม แต่จะเก่งมากในคอนเทนต์ที่รวบได้ แล้วก็จะแค่ระดับกลางๆ ถ้าเกิดว่าเล่นในคอนเทนต์ที่รวบไม่ได้นะครับ มาที่ตัวของ Zhongli ละกัน เพราะว่าเป็นเทพแล้วก็เป็น support เหมือนกัน จุดเด่นของ Zhongli หลักๆเลยก็คือเกราะหนา หนามากๆ หนาโคตรๆหนาในระดับที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณบิว Zhongli ของเยอะๆเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องมีตัว heal ในทีมก็ได้นะครับ เพราะว่าโล่ Zhongli มันจะไม่แตกเลย <laughs> ถ้าคุณหลบได้พอประมาณด้วยนะ แล้วก็โล่ของ Zhongli เนี่ย มันสามารถลดต้านทานของศัตรูได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกายภาพ หรือจะเป็นธาตุอื่นๆ ทุกธาตุเลย โล่ของ Zhongli สามารถลดได้ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะลดได้น้อยกว่าตัวของเซตธาตุลมที่มันลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์โล่ Zhongli เนี่ยลดได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้ามาเทียบจริงๆเนี่ย คือศัตรูในเกมนี้ส่วนมากจะมีต้านทานธาตุอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็ ต์ แล้วเกมนี้เวลาที่เราลดต้านทานธาตุจนมันต่ำกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไอตัวของเปอร์เซ็นต์ที่มันจะลดต่อเนี่ยมันจะโดนหารครึ่ง ยกตัวอย่างเช่นถ้าศัตรูมีต้านทาน สิบเปอร์เซ็นต์ เราเอาโล่ของ Zhongli นะครับไปลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ แรกมันจะลบตรงๆ แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย ที่มันต่ำกว่าศูนย์มันจะโดนหารครึ่ง เพราะฉะนั้นศัตรูก็จะโดนลดความต้านทานเหลือแค่ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือให้เข้าใจว่ามันคิดยังไง ซึ่งถ้าเราเทียบกับตัวของเซตธาตุลมที่มัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage มันจะห่างกันประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะไหมก็ใช้ได้ แต่ของ Zhongli เนี่ย มันมันใช้ง่ายกว่า เพราะว่าบางทีในทีมคุณเนี่ย อาอาจจะมีหลายธาตุนะครับ แล้วก็เป็นธาตุกายภาพหรือลมหรือหิน Zhongli สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นมาก แล้วก็ ในส่วนของไม้ตาย Zhongli ซึ่ง damage รุนแรงมาก แล้วก็ใช้ค่อนข้างง่ายกว่า Venti เพราะว่าของ Venti เนี่ย ถ้าคุณรวบศัตรูไม่ได้ บางครั้งไม้ตาย Venti ทำ damage ได้ไม่เต็ม แต่ของ Zhongli มันค่อนข้างจะชัวร์ว่าโดนนะครับ แล้ว damage มันแรงเนื่องจากว่า ถ้าคุณ build damage damage มันก็จะแรงมาก แต่ถ้าคุณบิวเป็นสายโล่เนี่ย damage มันก็ยังโอเค เพราะว่า damage มันก็เพิ่มตามพลังชีวิตได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วมันก็ stun ศัตรูได้ด้วย ซึ่งมันก็เป็นการเปิดจังหวะให้ตัวละครทีมเราสามารถทำ combo ต่างๆได้นะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือการขุดแร่ Zhongli เป็นตัวละครที่ ขุดแร่ได้ดีที่สุดในเกมนะครับ คุณกด E ค้างบึ้มแล้วคุณก็เก็บแร่ พอรวมกับ สาม ข้อเมื่อกี้เนี่ย มันทำให้ผมเนี่ยใช้ Zhongli ในแทบทุกทีม เพราะว่า คือแบบเวลาผมจะฟาร์มวันไหนก็ตาม ผมก็จะมี Zhongli ในทีมเสมอ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องสลับตัวนะครับ เอา Zhongli มาขุดแร่ แล้วมันสามารถเล่นได้ทุกทีมอย่างที่บอกไป มันก็เลยแบบเป็นตัวที่ยืดหยุ่นมากนะครับ Zhongli จะมีข้อเสียนิดหน่อยก็คือเรื่องของเวลาที่เรากดกลางโล่ เวลาที่ Zhongli กำลังชูมือขึ้น ไม่ชูมือขึ้นนี่ ชูมือเป็นรูปตัวทีนะฮะ ชูมือด้านข้าง Zhongli สามารถโดน damage ได้ แต่มันก็เป็นแค่ข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มีข้อเสียเล็กๆอย่างเช่น บางทีตัวของเสาหินเนี่ย อาจจะไปขัด combo ธาตุ หรืออาจทำให้ศัตรูที่ติดแช่แข็งกลายเป็นแตกนะครับ หรืออาจจะเรียกไม่ได้ในบางสถานการณ์ มันก็เป็นแค่ข้อเสียเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าให้สรุปโดยรวมเนี่ย Zhongli อยู่ใน tier ระดับเดียวกับ Venti คือเป็น support ระดับที่เก่งที่สุด แต่ว่ายืดหยุ่นกว่า Venti นะครับ คราวนี้มาตัวของ Childe นะครับ ตัวของ Childe เนี่ย เป็นตัว damage หลักธาตุน้ำ ซึ่งถามว่าทำ damage โอเคไหมถ้าเทียบกับตัว damage หลักตัวอื่น ผมมองว่าค่อนข้างโอเค คือไม่ได้แรงมาก ถ้าพูดตรงๆ ถ้าจะเอาไปเทียบกับพวกตัว damage ที่เพิ่งมาใหม่ อย่างเช่นฮูเต๋าเซียวแล้วก็กันยู กรณีที่กลุ่มดาวเท่ากันของเท่ากันเนี่ย Childe สู้ได้ไหมผมมองว่าค่อนข้างยาก แต่ว่าถึงจะสู้ไม่ได้ damage ของ Childe เองมันก็ไม่ได้แย่นะครับ คราวนี้ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนว่า Childe เนี่ยเป็นตัวละครที่เกิดในยุคมืดของ Genshin นะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่น ยุคมืดของ Genshin ก็คือ patch Zhongli ก็คือ patch Childe นี่แหละ มันเป็นยุคที่ตัวละครเนี่ยโดนหั่นความเก่งไปไว้ในกลุ่มดาวเยอะ ก็คือว่าถ้าคุณปลดดาวเยอะๆ หรือปลดดาวครบเนี่ยตัวละครมันเก่งนะ แต่ถ้าคุณไม่มีดาวเลยอยู่แค่ ซี ศูนย์ เนี่ย ตัวละครมันจะเล่นยากมันจะเหมือนพิการนะครับ อย่างตัวของ Zhongli ก็คืออาการหนักมากจนเขาเรียกร้องให้ buff จริงๆตัวของ Childe เองก็ปัญหาตอน ซี ศูนย์ เยอะเหมือนกัน ก็อธิบายก่อนว่า Childe damage ค่อนข้างโอเค โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณเอาไปสู้กับศัตรูจำนวนมากๆเนี่ย จริงๆแล้ว Childe เป็นตัวที่ทำ damage เป็นหมู่ได้ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับ คราวนี้ปัญหาที่จะเจอก็คือ หนึ่ง เรื่องของ cooldown ในการสลับโหมด เพราะว่า Childe ในโหมดมีดหรือตีใกล้เนี่ย damage โอเค แต่ว่าในโหมดธนูนะครับ damage จะเบากว่าโหมดมีดเยอะมากๆนะครับ damage หายไปเยอะมาก ซึ่งใน ซี ศูนย์ เนี่ย cooldown มันค่อนข้างที่จะนานในการสลับโหมด แล้วก็เกมนี้มันไม่มีบอกว่าตัวละครของคุณเนี่ย cooldown เสร็จหรือยังนะครับ มันบอกแค่ไม้ตายไม่ได้บอก skill E เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปฟาร์มสู้กับศัตรูใน world เนี่ยอาจจะไม่เจอปัญหาอะไรเยอะ เพราะว่ามันสามารถจบ fight ได้ ในการเปลี่ยนโหมดหนึ่งครั้ง แต่ว่าถ้าคุณไปลง Abyss หรือสู้บอสอะไรที่มันยากแล้วก็ใช้เวลานานเนี่ย คุณจะเริ่มเจอปัญหาว่า คุณสลับมาที่ Childe แต่ cooldown ในการสลับโหมดมันยังไม่เสร็จนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมสารภาพว่าค่อนข้างที่จะน่ารำคาญ แล้วก็มันทำให้การเล่นมันสะดุดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีกลุ่มดาวหนึ่งเนี่ย มันก็ช่วยลด cooldown ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แก้ปัญหาทั้งหมดซะทีเดียว มันก็ยังค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ปัญหาที่สองก็คือเรื่องของการฟื้นพลังงาน Childe เนี่ยเป็นตัวที่สร้างอนุธาตุ ให้ตัวเองเนี่ยได้ค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับ ซึ่งกลุ่มดาวที่สองมันก็จะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องฟื้นพลังงานได้ แล้วก็กลุ่มดาวที่สี่ กลุ่มดาวที่สี่ก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้ Childe ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆก็ถือว่าเยอะมาก กลุ่มดาวสี่นี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ก็ถ้ามีกลุ่มดาวนี้ damage ของ Childe ก็จะไปพอสู้กับพวกตัว damage ตัวอื่นๆได้ดีขึ้น แล้วก็ถ้าคุณมีกลุ่มดาวหก คุณก็จะแทบไม่ต้องกังวลเรื่องของ cooldown ในการสลับโหมดเท่าไหร่นะครับพูดง่ายๆว่าตัวของ Childe ถ้าคุณมีกลุ่มดาวเยอะๆมันก็เก่งสู้ตัว damage หลักตัวอื่นได้ แต่ถ้าคุณจะเอาแค่ ซี ศูนย์ แล้วก็ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ปัญหามันเยอะนะครับ แล้วถ้าถามว่าไม่มี Childe แล้วจะเป็นอะไรไหมคำตอบจริงๆก็คือไม่ เพราะว่า เกมในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีคอนเทนต์ที่ต้องการ damage หลักธาตุน้ำ คุณจะใช้ damage หลักธาตุอื่น ก็สามารถเคลียร์คอนเทนต์ในเกมได้แทบทั้งหมดนะครับ คือไม่มีก็ไม่เป็นไร แล้วก็ตัวของ Childe ตัวอรรถประโยชน์ในแง่ของการ support ทีมเนี่ย มันก็ไม่ได้หวือหวามาก ไม่เหมือนตัวอย่างพวกของ Zhongli หรือ Venti ที่มัน สามารถ combo ได้กับหลาย ๆ ตัวนะครับ ตัวของ Childe มันอาจจะมีแค่ในบวกของการโจมตีนะครับ skill โจมตีธรรมดาหนึ่งเลเวลแต่มันก็แค่นั้นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ซึ่งก่อนจะสรุปเนี่ย ผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อน นั่นก็คือร้าน PowerPay นะครับ ร้านรับเติมเกมปลอดภัยไร้ refund แน่นอนนะครับ ร้านนี้ผมเติมประจำก็ไม่มีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund นะครับ ไว้ใจได้ร้านนี้บริการดีบริการไว แนะนำเลยนะครับ ติดต่อได้ทาง ไลน์ หรือ Facebook ของตามชื่อร้านได้เลยนะครับ คราวนี้ในส่วนของการสรุปเนี่ย ถ้าให้อันดับหนึ่งก็คือตัวของ Zhongli เพราะว่า Zhongli สามารถไปได้ทุกทีม และมีประโยชน์ในทุกของคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นการแร่การฟาร์ม world การลงโดเมน การสู้บอส การลงอบิส Zhongli ไปได้หมดเลยนะครับ มีประโยชน์มากๆ ตามมาด้วยตัวของ Venti ซึ่งเก่งมากๆในบางคอนเทนต์ก็คือคอนเทนต์ที่คุณรวบได้ แต่ถ้าคุณรวบไม่ได้ประโยชน์มันหายไปเยอะ อาจจะใช้ตัวธาตุลมตัวอื่นแทนก็ได้ นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือตัวของ Childe ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ได้อวยจริงๆ ผมก็แนะนำให้ข้าม ถ้าเกิดว่าคุณอวย คุณอยากจะเล่น แนะนำให้กดสักประมาณ ซี หนึ่ง นะครับ ควรจะมีสัก ซี หนึ่ง ถ้าคุณมีงบสามารถขึ้น ซี สี่ หรือ ซี หก ได้ นั่นก็คือดีมาก ก็นี่คือสรุปของทั้ง สาม ตัวนี้ คิดว่าทุกคนน่าจะพอได้ไอเดียนะครับวิดีโอนี้ผมก็โม้ไปเยอะ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ